สาระออฟโรดกับ Land Cruiser เจ็ดสิบ The Series อี พี นี้ อี พี สาม ครับ เรื่องของ Land Cruiser เจ็ดสิบ ช่วงสั้นตัวพิเศษว่ามีความพิเศษต่างๆอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยในตัว Land Cruiser เจ็ดสิบ เนี่ย ตัวช่วงยาว มันเป็น เจ็ดแปด เราคุยไปแล้วเมื่อคราวที่แล้วนะครับ แต่มีตัวช่วงสั้นครับ ซึ่ง จริงๆแล้วตัวช่วงสั้นเนี่ย มันมี สั้นกับสั้นมากๆนะครับ สั้นมากๆแบบในรูปที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นนะครับว่าตัวซุ้มล้อหลังคิ้วล้อมันชิดกับประตูแบบอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือสั้นมากๆ สั้นที่สุดแล้วนะครับ เราเรียกว่าเป็น เจ็ดหนึ่ง มีมาตั้งแต่ปี แปดแปด แล้วนะครับ น่าจะเป็นคลาสสิกเลยนะครับ ในปี เก้าสอง Minor Change มาเป็นไฟเต็มนะครับ จนมาถึงในปีนี้นะครับ ผมไม่เห็นตัวช่วงกลางแล้วนะ ถ้าเป็นช่วงกลางตัว เจ็ดสาม เนี่ยซุ้มล้อมจะห่างออกไปกว่านี้ประมาณสักครึ่งหนึ่งมันจะยาวกว่านี้นิดนึงนะครับ อันนี้ผมขอเรียกว่าเป็นช่วงกลางแล้วกันนะครับ อันนี้คือสั้นที่สุดมีช่วงกลางก็ยาวกว่านี้ประมาณสักคืบครึ่งอ่ะ คืบครึ่งถึงเกือบเกือบสองคืบอ่ะนะครับ ก็จะเป็นตัวสั้นอย่างเดียวแล้ว ถ้าที่ผมเห็นในตัวใหม่นี้นะครับ ครั้งแรกที่ผมเห็นรถ ตัวช่วงสั้นเนี่ยน่าจะเป็นตัว เจ็ดสาม นะครับ ผมดูละครเรื่องสายลมกับแสงดาวตอนนั้นพี่ปีเตอร์เป็นพระเอก พี่มาชาเป็นนางเอกนะครับ พี่ปีเตอร์เป็นรถพระเอกเลยนะครับ ตอนนั้น ไปถ่ายที่นิวซีแลนด์สวยมากๆนะครับ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ลองไปย้อนดูกันได้ ครั้งแรกที่ผมได้เห็นนะครับ พอเป็นตัวใหม่นี้เครื่องยนต์มี สองพันแปด เกียร์ออโต้เข้าไปเสริมทับแล้ว สองพันแปด มาแต่เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ธรรมดาไม่มานะ จากบ้านเรานี่แหละ เอา หนึ่ง จี ดี Gen สอง แล้วแรงม้าเนี่ย สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร เข้าไปแล้วนะครับ เป็นตัว Gen สอง แล้ว บ้านเรา จี ดี เนี่ยไปจนถึง Gen สาม แล้วนะครับ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้านะครับ แรงบิดก็ ห้าร้อย กว่าๆไปแล้วนะครับ น่าจะ ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะ ณ วันนี้ที่บ้านเรานะครับ ของตัวพวก Revo จี อาร์ พวก Fortuner ตัวใหม่นะครับ สองร้อยยี่สิบสี่ นิวตันเมตร แรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ แต่ตัวนี้ยังเป็นตัว Gen สอง อยู่เอาเข้าไปนะครับ สองร้อยสี่ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร นั่นเองนะครับ กับเครื่องเดิมที่ยังมีอยู่เป็นเครื่องหนึ่ง จี อาร์ วี หก สี่พัน ซี ซี นะครับ มันคือเครื่องที่ในตลาดญี่ปุ่นเดิมมีเครื่องตัวนี้ตัวเดียว และณตอนนี้ตลาดญี่ปุ่นมีเครื่องดีเซล สองจุดแปด จี ดี บ้านเรา จากบ้านเรานะครับ เข้าไปด้วย มาถึงดูไบเขา import เข้ามาก็มีทั้งสองเครื่องนะครับ มีทั้งเครื่องดีเซล สองจุดแปด กับเครื่อง จี อาร์ ยังมีอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันคร่าวๆนะครับ ว่าตัวรถเป็นยังไงสวยมากๆนะครับ หลักๆเลยคือภายในหรูหรามากๆ ผู้นำเข้าเขาก็มีการใส่จอใส่คอนโซลกลางเข้าไปนะครับ ให้สวยงาม เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งนะฮะ รอบๆตัวรถก็คล้ายกับรุ่นช่วงยาวแต่ภายในเนี่ยหรูหรามาก มีคอนโซล มีจอด้านบน อัพขึ้นมานะครับ เป็นความพิเศษของตัว ช่วงสั้น สาม ประตูตัวนี้นะครับ จะบอกว่า ถ้าเรามีโอกาสนะครับ เราจะได้ถ่ายตัว ใหม่ที่เป็นตัว สาม ดอตัวนี้ แต่ตัวเก่า ที่เป็นตัวคลาสสิกนะครับ ตัว ปี แปดแปด เลยเครื่องยนต์ สอง แอล ที นะครับ ผมบอกว่าติดตามชมไว้เราได้ถ่ายแน่ๆนะครับ ผมติดต่อกับเจ้าของรถ ท่านเจ้าของรถไว้แล้วนะครับ ขอบพระคุณมากด้วยนะครับ เราได้ถ่ายแน่ๆนะครับ ก็ฝากติดตามสาระออฟโรดกันไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับ ตัวรถจริงๆของซีรีส์ เจ็ดสิบ กันเรื่อยๆ ขอบคุณมากครับ